สวัสดีครับ ผมนายแสงทิพย์ตันไพศาล วันนี้วันที่ สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลาประมาณ สี่โมงเช้า หรือ สิบโมงเช้านั่นเอง ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ด้วยนะครับ เบอร์โทร เบอร์โทร ศูนย์หกสาม แปดศูนย์สอง ห้าศูนย์แปดแปด ผมจะมาพูดเรื่องความรักนะครับวันนี้ ท่านผู้ชายให้ ให้สามข้อที่ผมพูดไปแล้ว ต่อไปต้องให้เรื่อยๆครับ ไม่ใช่ว่าให้สามข้อแล้วหยุดนะครับ ท่านผู้ชาย ท่าน ท่านจะต้องเป็นผู้ที่มีความปรับปรุงตัวได้ดีมากๆ ใน ในที่นี้ผมขออธิบายเพิ่มครับ ท่าน ท่านผู้ที่มีความปรับปรุงตัวได้มากๆ เป็นอย่างไร ในความคิดของผม และก็เอามาอธิบายต่อนะครับ ความคิดส่วนตัวนะครับ ปรับปรุงตัวได้ดีมากๆ คือ อย่างเช่น ในอดีตที่ผ่านมา ผมยกตัวอย่างท่าน ตอนนี้อายุ สามสิบสาม ปี ตอนนี้ท่าน สามสิบสาม ปีแล้วนะครับ ส่วนท่านที่อายุ สี่สิบ ดีกรี ผมยังไม่ยกตัวอย่าง เดี๋ยวมันจะเมา ผมต้อง สามสิบสาม มันจำง่ายครับ ถ้า สี่สิบ เนี่ย ท่านฟังไปเมาไปนี่ ท่านจะต้องกลับมาฟังอีกหลายรอบ ส่วนท่านที่เข้าใจอาจจะกลับมาฟังหลายรอบก็ได้นะครับ เพราะว่าการฟังหลายรอบเนี่ย มันเป็นการเหมือนที่ว่าเราขอบคุณคนคนหนึ่ง ที่ทำให้เราหูตาสว่าง ที่ทำให้เราเห็นในสิ่งที่เราไม่เห็น ที่ ที่ทำให้เราเห็นห้องมืดๆ แต่ว่าผมมาเป็นคนเปิดไฟบนเพดานให้คุณ เปิดไฟห้องให้คุณ ทำให้คุณได้เห็น <coughs> ที่นอนดีๆ เครื่องใช้ไฟฟ้าดีๆ ได้เห็นอาหารดีๆ ได้เห็นสิ่งที่สวยงามที่มีอยู่ในห้อง ห้องนั้น ทำให้ท่าน ไม่ได้อยู่ในความมืด อยากจะหยิบอะไรมา ก็ลำบาก แต่ผมจะเป็นคนที่เปิดไฟให้ท่านเอง เปิดไฟ แล้วก็เห็นทุกอย่างที่อยากจะใช้ ที่อยากจะกิน ถ้ามืดๆเนี่ย สมมุติที่เราวางไว้เนี่ย มันเป็นพริก มันเป็นยาขม มันเป็นน้ำตาล เป็นอาหารอร่อย เป็นผลไม้ที่เราชอบ หรือเป็นสิ่งที่ทำให้เราตายไว ถ้าเราไม่เปิดไฟ แล้วเราไปกินเนี่ย เราก็ขาดทุนนะครับ แต่ถ้ามีคนเปิดไฟให้ท่าน แล้วท่านสามารถมองเห็นในสิ่งต่างๆ ท่านก็จะรู้สึกว่า เกิดมาชาตินี้ก็ไม่เสียชาติเกิด เวลาตายไปก็ตายตาหลับ ตายตามอายุไขนะครับ ไม่ใช่ไปฆ่ากันตาย สมมติอายุไขท่านเท่าไหร่อ่ะ ผมไม่รู้ <coughs> อาจจะหกสิบ ห้าสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ แปดสิบห้า เจ็ดสิบห้า ผมไม่รู้ จะรู้ได้ยังไงครับ ถ้าผมรู้ ผมไปซื้อหวยดีกว่า ผมไม่มานำ ผมไม่มานั่งพูดให้เข้าใจกันหรอกครับ ผมเอาเงินไปซื้อหวยดีกว่า ผมก็ต้องพูดแบบนี้ครับ เพราะผมไม่รู้ <coughs> ผู้ชายต้องปรับปรุงตัวให้เก่งมากๆ ท่านอายุ สามสิบสาม แล้วตอนนี้ ยกตัวอย่าง <coughs> บางท่านอายุมันไม่แน่นอน แต่ผมยกตัวอย่าง อายุ สามสิบสาม ท่านก็ปรับปรุงตัวให้ให้ดีครับ สมมุติท่านมีแฟนมาแล้ว หนึ่งคน ห้าคน สิบคน สิบห้าคน ยี่สิบคน ถ้าท่านรู้ว่าสิ่งไหนที่ผู้หญิงไม่ชอบเนี่ยครับ ท่านไม่ต้องให้ใครมาบอก อย่างผมมา อย่างถ้าท่านให้ผมมาบอก อย่างน้อย สมองหรือว่าความรู้ความเข้าใจของท่านมันก็มี ท่านก็จะปรับปรุงตัวได้ดีกว่า ที่ท่านไม่ได้รับข้อมูล ไม่มีคนมาบอก ผมเชื่ออย่างนี้นะครับ แต่ถ้าท่านให้ผมมาบอกเนี่ย ถ้าท่านสิ่งไหนมันไม่ดีเนี่ย ท่านปรับปรุงตัวด้วยด้วยตัวเองเลยนะครับ อย่างเช่น คบกับ ผมไม่รู้ว่าท่านคบกับคนมากี่คนอะ บางคนอาจจะห้าคน สิบคน ห้าสิบคน ร้อยคน สองสามร้อยคน ผมว่ามันเป็นไปได้หมดนะครับ คือท่านเท่านั้นนะครับที่รู้ ถ้าท่านจะคบกับใคร จะรักกับใคร จริงๆ อยากจะมีความสุขในเรื่องนี้จริงๆ ท่านต้องปรับปรุงตัว ถ้าสิ่งไหนท่านไม่ดี ท่านต้องสอนตัวเอง สอนตัวเองให้ได้นะครับ ถ้าท่านสอนตัวเองไม่ได้เนี่ย คนอื่นมาสอนเรา ก็ไม่เท่ากับเราสอนตัวเองได้ แต่เรารับข้อมูลได้นะครับ ตัวเรา เมื่อเรามีข้อมูลเราจะปรับปรุงตัวได้ ถ้าสิ่งที่ใช่นะครับ ถ้าสิ่งที่ท่านที่ท่านฟัง เอ้ยสิ่งนี้มันใช่นี่หว่า เออเห็นด้วยนี่หว่า คนเรานี่มีมีความคิดเป็นของตัวเองนะครับ ผมไม่ได้บังคับให้ท่านปรับปรุงตัวนะครับ แต่ผมพูดถึงผลของ ผลของผลที่ท่านได้กระทำ ที่ท่านได้ ทำไปแล้วก็คนนี้ก็เลิก คนนู้นก็เลิก ทำไมไม่ ไม่คบกันไปตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ถ้าอะไรที่เป็นข้อเสีย ท่านต้องปรับปรุงตัวให้ได้ ด้วย ตัวท่านเอง